สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ
Attending today's match. Will you please welcome our visitors Chelsea
วันนี้ทุกท่านอยู่ผมเป้ ยนาเวงนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอล
and your Manchester United?
เอฟ เอ คัพนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายครับหรือว่ารอบรองชนะเลิศครับประจำฤดูกาลสองพันสิบเก้า
Here is how Manchester United. Number one,
ถึง สอง พันยี่สิบ
David De Gea.
นะครับ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับทีมเชลซีนะครับผม
Number five, Harry Maguire. Number twenty-three,
ซึ่งคู่นี้ครับแข่งขันจริงก็คืนวันอาทิตย์ที่
Luke Shaw.
สิบเก้ากรกฎาคมนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ
Number six, Paul Pogba.
หรือว่า
Number thirty-one,
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ
Nemanja Matic. And number nine,
การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม FIFA 20 นะครับตั้งค่าให้
Anthony Martial.
เอ ไอ แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ยนาเวนครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็ สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะฮะ นี่เป็นการจำลองการแข่งขันนะฮะคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับและนี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงครับของทางฝั่ง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะฮะ ทั้งสองทีมครับทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งฟาด แข้งกันในค่ำคืนนี้นะ พูดผิดพูดถูกนะเริ่มต้นคลิปมานะฮะ และนี่คือ line up ครับของทางฝั่งทีมเชลซีนะฮะ ก่อนอื่นครับก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG GAMER แฟนเพจ NAWENG ROVER ด้วยครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะ ใครรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง NAWENG GAMER ด้วยครับผม เอาทั้งสองทีม
Thank you for attending Wembley Stadium.
ทำการ ปลุกใจกันก่อนที่ลง สนามกันในวันนี้นะ
Enjoy the game.
อันนี้แม็กควายครับตันทีมของทางฝั่งแมนยูนะฮะ ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมครับก่อนเป่าเริ่มเกมนะฮะ ครับผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะไปทางฝั่งแมนยูครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับวันนี้แมนยูมาชุดเสื้อสีแดงครับ กางเกงสีแดงบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางด้านของเชลซีครับวันนี้มาชุดเสื้อสีน้ำเงินนะฮะกางเกงสีน้ำเงินบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ ปอกบาครับวันนี้ เล่นคู่กับเฟอร์นันด์นะฮะแล้วก็ทางด้านของเนมันยามาติกนะฮะ จอร์จินโญ่ครับไหลมาที่พูลิซิชฮะจอร์จินโญ่คืนมาทางด้านของแมสันเมาส์นะฮะ บรรยากาศในเกมครับเป็นบรรยากาศนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะฮะ ก็ขออภัยด้วยฮะอาจจะไม่สมจริงเท่าที่ควรนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการจำลองแมตช์แล้วกันเนาะ นี่ครับลูกชอครับแม่แต่ทิ้งออกข้างไว้ก่อนนะ เชลซีได้ทุ่มครับวิลเลียน ทุ่มมาที่กองเต้ครับพักอกคือวิลเลียน วิลเลียนไปถึงเส้นหลังไม่รอดครับลูกชอดักไปได้ฮะ ชอให้มาที่แรดฟอร์ดคืนที่วิลูกชอ ลูกชอมาที่แรดฟอร์ดนะแม็กควายเล่นกับป็อกบา แมนยูครับค่อยๆเคาะบอลขึ้นมานะฮะ โอ้โหถือว่าเจาะลำบากไหมขึ้นบอลมันลำบากเลยนะเชลซีดูการยืนนะ ยืนคุมโซนดีมากช่วงต้นเกมนะฮะ เฟอร์นันด์ครับพลิกบอลได้ครับมาที่ป็อกบาครับ มาซิยาวด้านขวามีกินวูดนะฮะ กินวูด มาซิยาวไปไม่ได้ครับกองเต้ ที่แมสันเมาส์ แมสันเมาส์ หาเหลี่ยมไปไม่ได้คืนมาที่มาคอนลองโซ่ครับไหลเข้ากลางมาที่จอร์จินโญ่ ครับแมสันเมาส์ฮะ ให้ที่กองเต้กองเต้จับบอลยาวครับจังหวะสวนกลับของแมนยูฮะบูโน่เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์โอ้โหจะไปเองได้ดื้อไม่ได้นะแม่เชลซีไม่ยอมให้ผ่านง่ายๆนะ วิลเลียมครับมาที่เซซ่าอัสริโคเอต้าครับ จอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่ครับ ลูกนี้ไม่ผ่านแรดฟอร์ดคู่นี้เก่งๆนะแข่งมา พลาดไม่ได้คู่นี้นะแพ้ตกรอบทันทีนะแล้วก็รอบรองชนะเลิศด้วยนะฮะ ถือว่าต้องเน้นหน่อยครับทั้งสองทีมนะฮะ มาติดไหลมาที่ลูกชอลูกชอโอ้โหไม่ผ่านเซซ่านะฮะ ตอนนี้เกมผ่านมาจะยี่สิบนาทีนะฮะทั้งสองทีมยังสู้ที่แดนกลางตอนนี้ จอร์จินโญ่ครับ จอร์จินโญ่เปิดเข้ามาลูกนี้แม่เดเลิฟมงไม่ได้นะฮะ แดนกลางเป็นบอลของเชลซีกองเต้ครับ ตั้งใหม่ที่ด้านของอลองโซ่นะฮะ แมสันเมาส์ แมสันเมาส์ครับ พาบอลเลาะไปริมเส้นนะดึงเข้าในมาเปิดเข้ามาวิลเลียนได้โมงแต่ว่าบอลเบาไปหน่อยนะ มีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินด้วยนะน่าเป็นวิลเลียนไปทำฟาวล์นะ อ๋อล้ำหน้านะครับจังหวะนี้นะ ลูกตั้งเตะของแมนยูครับผม เดเคอาครับสาดยาวขึ้นมานะครับสูมาโหสกัดลูกนี้ฮะบอลเข้าทางแมนยู ลูกชอครับเล่นกับมาติด มาติดชะลอเกมนึงฮะให้มาที่เฟอร์นันด์ครับเฟอร์นันด์เล่นกับมาติดฮะ ด้านข้างมีป็อกบาร์แต่เลือกมาที่แมสันกรีนวูดนะกรีนวูดเอาบอลลงได้ครับแต่ว่าไม่ผ่านอลองโซ่นะฮะ ภูริสิทธิ์ ไหลเข้ากลางมาแมสันเมาส์แทงคืนคริสเตียนภูริสิทธิ์ฮะ หยอดมาที่อลองโซ่อลองโซ่ปั๊มบอลจังหวะนี้เป็นบอลของแมนยูครับป็อกบาให้มาที่เฟอร์นันด์นะเฟอร์นันด์พลิกบอลได้ครับ แต่จะเล่นเกมเร็วไม่ได้ครับโอ้โหเชลซีก็ถือว่าคุมเกมรับได้ดีนะหยอดมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดนะแหมบอลนี้เก็บบอลได้ครับ ลูกชอ มาที่เนมย่ามาติดนะฮะ เฟอร์นันด์ มาติด มาด้านซ้ายสุดที่แรดฟอร์ดครับแรดฟอร์ด เล่นกับมาซิยาว มาซิยาวรอเพิ่มเติมมาด้านในเฟอร์นันด์ขอบอลนะอ้าวบูโน่เฟอร์นันด์ดึงเข้ามาสู่มานี่รออยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะการจำลองแมตช์ เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศครับ แมนยูเชลซีเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะ ตรงนี้จ่ายติดแมนยูครับ เฟอร์นันด์ กินวูดนี่ยังเงียบในเกมนะฮะ ด้านขวาเงียบเลยครับหลุดมาด้านซ้ายแรดฟอร์ดปาดเข้ามาโอ้โหไม่ถึงมาซิยาวนะเคิร์ตซูมาสกัดไว้ได้ก่อนนะ กองเต้ครับเล่นกับวิลเลียนวิลเลียนคืนกองเต้ถ่ายมาที่วิลเลียนนะ วิลเลียนโดนลุมสองเอาไปรอบวิลเลียนโอ้โหแต่ตรงนี้มาครับทางสะดวกฮะ ข้างในมี แทมมี่เรียบโอ้โหนึกว่าหายจังหวะนี้แม่เดยายังช่วยเซฟไม่ได้นะ โอ้แมนยูรอดตัวไปครับลูกนี้เป็นบอลของเชลซีอีกครั้งหนึ่งฮะ ภูริสิทธิ์พาบอลหนีป็อกบาครับไอ้มาที่ลองโซ่คืนที่ภูริสิทธิ์ ภูริสิทธิ์หาเหลี่ยมเปิดเข้ามาเสาไกลมงเน้นๆโอ้โหนี่มันเข้าข้างตะข่ายนะแม่ ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกเชลซีนี่มาเป็นละลอกละลอกเลยนะโอ้โห รอดตัวไปครั้งหนึ่งสำหรับแมนยูนะตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้าทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันในครึ่งแรกนะฮะ ทั้งสองทีมยังเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะโอ้โหเกมนี้เวลาผ่านไปไวเหลือเกินนะ บอกบาฟมาที่บิซากา กินวูดนี่ด้านขวายังเงียบเลยนะ มาซิยาครับเอาครับให้มาที่กินวูดฮะ คืนกับมาซิยาว กินวูดไหลมาบิซาก้าบิซาก้ากระชากนี่มาตบเข้ากลางที่มาซิยาว อ่าบูโน่ฟนานทำโอ้โหแหวกมาสองครับมาซิยาว ลูดิเกอร์ไม่ยอมนะแม่
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes
เชลซี ครับเสียบอลกับแมน ยูครับ มาซิ ยาวยิงด้วยซ้ายติดลูดิเกอร์
added time.
แม่โอ้โหกินวูดซัดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบนะถือว่าทำได้ดีนะ มีจังหวะจบสกอร์ได้นะ โอ้กินวูดนี่เข้าซ้ายนี่ถือว่าอันตรายเลยนะนั้น กรรมการครับทดครึ่งแรกนะฮะสองนาทีนะเพื่อน เอาครับครึ่งแรกครับหมดเวลาการแข่งขันแล้วนะการจำลองแมตช์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะฮะ ระหว่างแมนยูกับเชลซีครับครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะ ต้องดูการแก้เกมของทั้งสองทีมว่าครึ่งหลังจะแก้เกมยังไงนะ วิลเลียนตรงนี้อืม ลูกชอครับสกัดไม่ได้แต่บอลยังเข้าทางของเชลซีเป็นลูกทุ่มนะฮะ ต้องดูกลืนของแลมพาร์ดกับโซชาว่าใครจะแจ่มแมวกันนะเอาครับวิลเลียน วิลเลียนถึงเส้นหลังครับตะลุยเข้ามาเปิดด้วยซ้ายแม่เปิดไม่ดีครับ แมนยูเก็บบอลได้ที่แดนกลาง มาติดครับให้มาที่บิซาก้า กินวูด กินวูดโอ้โหกินวูด ไม่ได้ แมนยูได้ทุ่มนะฮะตอนนี้ทั้งสองทีมนี้เกมค่อนข้างอึดอัดเลยนะฮะ ยิ่งเวลาเหลือน้อยยิ่งอึดอัดนะฮะเพราะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะบีบหัวใจนะเพราะแพ้ตกรอบทันทีนะรายการนี้นะ เฟอร์นันด์ครับข้ามฟากมาลูกนี้มันแรงไปหน่อยครับแรดฟอร์ดเก็บบอลไม่ได้ครับลูกทุ่มของเชลซี ซูมาครับให้มาที่เซซ่าอัสปิเควต้า จอร์จินโยมาที่แมสันเมาส์นะ กองเต้ แมสันเมาส์เล่นกองเต้สวยครับวันทู ให้มาที่แชมมี่ฮะ ออกโซนมาแมสันเมาส์เอาครับมาติดแย่งบอลได้ครับ กินวูด มาซิยาว มาซิยาวเล่นกันกินวูดฮะ ข้ามฟากด้านซ้ายเอาครับตรงนี้แรดฟอร์ดถึงบอลนะ แรดฟอร์ดตัดเข้าในและแทงมาที่มาซิยาวกดด้วยซ้ายเน้นๆแม่แต่เกป้ายังพุ่ง ปัดลูกนี้ไว้ได้นะฮะ เนี่ยภาพช้าจังหวะกดด้วยซ้ายของด้านของมาซิยาวนะโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบนะแต่เกป้าก็ เอาชัวร์นะปัดออกหลังไว้ก่อนนะฮะ ลูกเตะมุมของแมนยูครับเฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์เปิดมากลางประตูแม่จอร์จินโยโหม่งสกัดไว้ได้ บ็อกบาร์กระโดดลูกนี้ไม่ผ่านยังได้แรดฟอร์ดมามาซิยาวกดด้วยขวาโอ้โหยังติดเคิร์ตซูมานะ แต่เนี้ยครับอลองโซ่ครับช่วยสกัดบอลไว้ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมครั้งหนึ่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เฟอร์นันด์เปิดมาเสาไกลครับบ็อกบาร์ขึ้นลูกนี้แม่ เอาวิลเลียนเก็บบอลได้จังหวะสวนกลับของเชลซีนะฮะ ของเต้มาที่จอร์จินโญ่ครับวิลเลียนยก ไปด้านซ้ายครับที่ลองโซ่นะฮะ ตอนนี้ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันนะฮะคู่นี้เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะ รูปเกมยังสูสีนะแต่จังหวะจบสกอร์นี่เชลซีก็เริ่มมีเห็นในครึ่งหลังนะฮะ แมนยูนี่ครึ่งหลังยังเงียบนะเพื่อนๆวิลเลียนนะฮะ เอาเอาแรดฟอร์ดได้บอลคืนมาครับมาติด เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์นะครับ ให้ที่แรดฟอร์ดฮะ มาซิยาวคือไปที่มาติดฮะ มาติดช้าจังหวะนี้เอากองเต้เล่นกับแทมมี่ฮะแทมมี่เก็บบอลได้ครับตั้งใหม่จอนโยแทงมาแม่แมนยูยังช่วยกัน สกัดบอลมาได้ไวนะเอาบอลมาคลองได้ไวแรดฟอร์ด เฟอร์นันด์ มาที่แรดฟอร์ดจิ้มข้างในที่เฟอร์นันด์ มาซิยาวขอบอลนะ ลูกชอ มาติดเล่นกับลูกชอครับลูกชอหลุดมาครับลูกชอดึงมาสวยฮะโอ้โหไปข้างในมันเต็มนะฮะ เฟอร์นันด์เสียบอลครับโอ้โหวันนี้เกมรับเชลซีนี่ถือว่ายืนตำแหน่งกันได้ดีเลยนะ จังหวะสวนกลับครับโควาซิชนะฮะ ลงมานะน่าจะแทนด้านของแมสันเมาส์นะฮะโควาซิช ตอนนี้ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะการจำลองแมตช์ฟุตบอลรอบรองชนะเลิศครับฟุตบอลเอฟเอคัพนะฮะ ระหว่างแมนยูกับเชลซีนะฮะ มาซียาวอย่าลืมครับคู่นี้ครับแข่งขันจริงก็คืนวันอาทิตย์ที่สิบเก้ากรกฎาคมครับเวลาหกทุ่มตรงแต่วันนี้หลุดเดียวมาซัดเรียบร้อยครับมาซิยาว โอ้มาทีเดียวหายครับแมนยูนะลูกนี้ มาซิยาวอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมภาพช้ากันนะ นี่ครับจังหวะแทงต่อฮะมาคนเดียวโอ้โห ยิงตรงนี้สวยงามครับมาซิยาวนะฮะ ในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับมาซิยาวทำประตูขึ้นให้แมนยูขึ้นนำนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์
Goal for Manchester United. Number nine, Anthony Martial.
เซซ่าอัสปิเกต้าครับให้มาที่ซูมา ตอนนี้เชลซีต้องเร่งเกมหน่อยนะถ้าจบสกอร์นี้เชลซีตกรอบนะฮะ อีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ที่แข่งวันเสาร์นะฮะ อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้นะฮะช่อง NAWENG ROVER ก็ทำคลิปวิดีโอเหมือนกันนะเพื่อนก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ แรดฟอร์ด ไทยมาเฟอร์นันด์ ดึงเข้าในสวยปาดมาเสาไกลซัดเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ มาคัสแรดฟอร์ดจังหวะนี้ โอ้แมนยูนี่มาเอาช่วงท้ายเกมนะฮะ เวลาที่เหลืออยู่กับสกอร์อย่างนี้นะโอ้โหแทบจะปิดกล่องเลยนะ ครับดึงเข้าในครับสวยครับโอ้โหนี่โล่งๆครับเรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ มาคัสแรดฟอร์ดนะฮะคนทำประตูที่สอง ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วนะเหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึงสิบนาทีแล้วตอนนี้ ตอนนี้ว่าเชลซีจะทำได้หรือเปล่านะฮะ กับเวลาที่เหลือณตอนนี้นะว่าเชลซีต้องบุกแหลกนะฮะเพราะว่าจะแพ้กี่ลูกก็ตกรอบเหมือนกันนะต้องเอาหน่อยนะเชลซี เอาบรูโน่เฟอร์นันด์ดักได้ครับเฟอร์นันด์พาบอลมา ให้มาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด โยกออกซ้ายโอ้โหผ่านมาสวยครับแรดฟอร์ดถึงเส้นหลังครับตรงนี้ เปิดเข้ามาโอ้โหรองโซ่สกัดไม่ได้ครับ เหลืออีกห้าทีนะครึ่งหลังนะฮะ ลองโซ่ให้มาที่ภูริสิทธิ์ครับ ภูริสิทธิ์ให้บอลที่กองเต้ จ่ายไปที่แทมมี่ฮะแทมมี่โอ้โหครึ่งหลังมานี่แทมมี่นี่เงียบเลยนะฮะสำหรับของทางเชลซีนะฮะ สูมาครับมาที่กองเต้ จอร์จินโย จอร์จินโยไม่ผ่านมาติดนะเอาจังหวะสวนกลับของแมนยูอีกแล้วฮะเฟอร์นันด์ เล่นช้าครับ
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes
เอาครึ่งหลังครับกรรมการ ทดเวลาสองนาทีนะถ้าจบสกอร์นี่ครับ
added time.
แมนยูจะเข้าชิงฟุตบอล เอฟ เอ คัพดูการนี้นะฮะ เอาครับมีการเปลี่ยนตัวช่วงท้ายกันเพื่อนมาติดครับโดนถอดออกนะฮะแล้วก็ส่งด้านของสกอต แม็กโทมิเน่ลงไปนะฮะ ในช่วงท้ายเกมช่วงทดเวลานะ ไม่รู้ว่าแม็กโทมิเน่จะได้สัมผัสบอลหรือเปล่านะเพราะเวลาตัวนี้ทดครบสองนาทีแล้วนะฮะ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับการจำลองแมตช์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศครับ แมนยูกับเชลซีครับเป็นทางแมนยูครับ ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมเปิ้ลนเวงขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ